ทำไมสตรีบางคน เกิดมาจึงมีรูปร่างขี้ริ้วขี้เหร่ไม่สวยงามไม่เป็นที่ต้องตา ทั้งยังยากจนและก็ต่ำสักอีกด้วย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ที่ติดตามอาจารย์เช้า Channel เป็นประจำนะครับเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกวันนี้เริ่มต้นจากคำถามที่ว่าทำไมสตรีบางคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ไม่สวยไม่มีเสน่ห์ แถมยังยากจนแล้วก็ต่ำสักก็คือว่ามีศักดิ์ศรีที่ต่ำต้อยด้วยนะครับนี่เป็นคำถามที่ตั้งเป็น topic เอาไว้ เพื่อที่จะหาคำตอบครับเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นคำถามเฉพาะในปัจจุบันนะครับในสมัยพุทธกาลก็มีคำถามนี้เกิดขึ้นครับคำถามนี้ก็อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเก้าเช่นเดียวกันครับอยู่ใน มหาวรรคจตุกนิบาตอังคุตตรนิกายเล่มที่สิบเก้านะครับท่านลองไปดูว่าคำถามนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงเขานะครับว่าเกิดมาทำไมรูปร่างก็ไม่สวยไม่งามแถมไม่มีเสน่ห์บางคนกลับเป็นคนขี้โรคอีกต่างหากนะครับทำอย่างไรจึงจะไม่เป็นดังนั้นนะครับเรื่องนี้พระพุทธเจ้ามีคำตอบครับลองไปดูว่าพระพุทธเจ้าตอบว่าอย่างไร มาตุคาม หรือสตรีบางคนในโลกนี้เป็นผู้มักโกรธมากไปด้วยความแค้นใจถูกว่าแม้เล็กน้อยก็ขัดเคืองฉุนเฉียวกระฟัดกระเฟียดกระด้างกระเดื่องแสดงความโกรธความขัดเคือง และความไม่พอใจให้ปรากฏ ไม่เป็นผู้ให้ทานคือให้ข้าวน้ำยวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟ แก่สมณะหรือภิกษุในศาสนาของพระพุทธเจ้า และเป็นผู้มีใจริษยาในลาภสักการะที่เคารพนับถือของคนอื่น แม้กระทั่งการไหว้การบูชาของผู้อื่นกีดกันตัดรอนผูกความริษยาถ้ามาตุคามหรือผู้หญิงนั้น จุติจากอัตภาพนั้นแล้ว กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ในชาติใดๆก็ตามก็ย่อมจะเป็นผู้ที่มีผิวพรรณทรามรูปชั่วตัวดำไม่น่าดูทั้งเป็นคนยากจนขัดสนทรัพย์สมบัติและต่ำไปด้วยศักดิ์ศรี เป็นไงบ้างครับ ถามจริงตอบตรงไหมฮะพระพุทธองค์เนี่ยตอบชัดเจนเอามากๆเลยนะครับทีนี้ นั่นเป็นเรื่องของคนที่เกิดมารูปชั่วตัวดำแต่คนที่เกิดมารูปไม่ชั่วตัวไม่ดำน้ำคำก็เพราะแถมยังได้เป็นเทวีสูงสุดเนี่ยนะครับอาจจะเป็นได้ถึงนางงามจักรวาลเป็นเพราะเหตุไรมีบุญกุศลมีกรรมทำไว้อย่างไรเรื่องนี้พระพุทธเจ้าก็มีคำตอบครับ มาตุคามบางคนในโลกนี้เป็นผู้มักโกรธ มากไปด้วยความแค้นใจ ถูกว่าเล็กน้อยก็ขัดเคือง ฉุนเฉียวกระฟัดกระเฟียด แต่เขาเป็นผู้ให้ทาน คือข้าว น้ำ ผ้า ยวดยาน แก่สมณพราหมณ์ และภิกษุในศาสนาของพระพุทธเจ้า และเป็นผู้ที่มีใจไม่ริษยาในลาภสักการะของคนอื่น ไม่กีดกัน ไม่ตัดรอน ถ้าสตรีนั้นจุติจากอัตภาพนั้น มาสู่ความเป็นมนุษย์นี้ กลับมาเกิดในชาติใดๆก็ตาม ย่อมเป็นผู้ที่มีผิวพรรณทราม รูปชั่วไม่น่าดู แต่กลับเป็นคนที่มั่งมีทรัพย์ มีโภคทรัพย์มากมาย และส่วนมากจะเป็นสตรีที่สูงศักดิ์ ยังครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสตรีล้วนๆนะครับ แต่ก็เป็นการบอกว่าทำไมจึงได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ยังมีประเด็นต่อครับ บอกว่าเพราะเหตุไรสตรีบางคนเนี่ยเกิดมาจึงมีรูปงาม แต่ยากจนขัดสน แล้วก็ด้อยด้วยศักดิ์ศรี เรื่องนี้พระพุทธเจ้าตอบว่ามาตุคามบางคนในโลกนี้ มาตุคามก็คือผู้หญิงนะครับ มาตุคามบางคนในโลกนี้ ไม่เป็นผู้มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจ แม้ถูกว่ามากก็ไม่ขัดเคือง ไม่ฉุนเฉียว แต่เป็นผู้ไม่ให้ทาน คือข้าวน้ำผ้าแก่สมณะและภิกษุในศาสนาของพระพุทธเจ้า นอกจากนั้นก็เป็นผู้ที่มีใจริษยาในลาภสักการะของผู้อื่น ถ้ามาตุคามหรือสตรีนั้นจุติจากอัตภาพนั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์เขาก็ย่อมจะเป็นผู้ที่มีรูปงาม น่าดูน่าชม มีเสน่ห์ แต่กลับเป็นคนยากจนขัดสน และยังต่ำต้อยด้วยศักดิ์ศรี นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำตอบนะครับสำหรับสตรีที่เพียบพร้อมแต่ก็ยังไม่สมบูรณ์ครับคราวนี้เรามาลองดูว่าสตรีที่สมบูรณ์นั้นมีอย่างไรโดยประเด็นมีอยู่ว่าเพราะเหตุใดสตรีบางคนเกิดมาจึงมีรูปงามแต่ยากจนขัดสนและต่ำสักเรื่องนี้พระพุทธเจ้าก็ได้ตอบไปแล้วนะครับนะเพราะว่าไม่โกรธแต่ว่าให้ทรัพย์นะครับก็ยังมีประเด็นต่อไปว่าเพราะเหตุไรสตรีบางคนเกิดมาจึงมีรูปงามบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติและสูงศักดิ์อีกด้วยพระพุทธองค์ตอบตรงๆต่อคำถามนี้ว่า
มาตุคามหรือสตรีบางคนในโลกนี้ไม่เป็นผู้มักโกรธไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดืองเป็นผู้ให้ทานคือให้ข้าวให้น้ำให้ผ้ายวดยานพาหนะระเบียบของหอมแก่สมณพราหมณ์และเป็นผู้ไม่มีจิตริษยาในลาภสักการะของผู้อื่นไม่กีดกันไม่ตัดรอนถ้ามาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นกลับมาเกิดในชาติใดๆก็ย่อมจะเป็นผู้ที่มีรูปงามน่าดูน่าชมประกอบด้วยความเป็นผู้ที่มีผิวพรรณดียิ่งนักเป็นผู้ที่มีเสน่ห์ทั้งเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มีโภคทรัพย์มากและเป็นสตรีที่สูงศักดิ์ยิ่งนัก
เป็นอันว่าจบกระบวนความของสตรีนะครับว่าทำกรรมอะไรมาจึงได้เป็นอย่างนี้นะครับสตรีคนสุดท้ายถือว่าเป็นผู้ที่เพียบพร้อมนะครับถ้าเป็นเทพีก็คงจะถึงขั้นนางงามจักรวาลเพราะว่าพร้อมบริบูรณ์ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อฟังเรื่องนี้แล้วเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกนี้ต้องการที่จะเป็นนางงามจักรวาลก็ขอเชิญสตรีทุกๆท่านนะครับได้กระทำตามที่พระพุทธเจ้าได้แนะเอาไว้แล้วท่านจะสมปรารถนาในชาตินี้และชาติหน้าตามแรงบุญแรงวาสนาที่มีก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปนะครับเรื่องนี้คำถามนี้มีคุณค่ามากสำหรับคุณสุภาพสตรีทุกท่านก็ขอให้โชคดีมีเงินทองใช้โดยทั่วกันอาจารย์เช้า Channel เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ